หากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมพร้อมจะไป ว่าความคิดถึงของเธอกับฉันเราเท่ากันหรือเปล่า ถามจริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่า
สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นคลิปชี้แจงงานอีกรอบนะครับของป .ห้า นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งรายชื่อสำหรับที่เป็นปัจจุบันนะครับ ว่าใครยังไม่ตามสอบหน่วยไหนบ้าง อันนี้คือผมเปิดเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับสำหรับป .ห้า นะครับ ก็จะเป็นรายชื่อตามนี้นะครับ ของป .ห้า นะครับ ส่วนใครที่มีชื่อสีเหลืองเนี่ยก็คือเป็นรอส่งใบงานยังไม่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวจะไปเช็คคะแนนตรงนั้นครับ ส่วนที่ใครที่ไม่มีชื่อสีเหลืองเนี่ยผมก็จะเช็คคะแนนตามบทเรียนนะครับ ส่วนถ้าใครส่งงานไม่ครบนะครับ บางหน่วยอาจจะต้องโดนหักคะแนนสอบหารสองนะครับ อย่างเช่น สมมุติว่าส่งหน่วยเอมีการสอบครบทุกหน่วยแต่งานไม่ครบ ผมก็อาจจะเอาคะแนนตรงนี้ไปหานิดนึงครับว่า ว่าส่งไม่ครบอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนของป .ห้า เนี่ยจะมีทั้งหมด ในเว็บไซต์ก็จะมีทั้งหมด สี่งานนะครับ ให้ไปดูนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้แจงการเข้าไปดูนะครับ ก็ การเข้าไปดูนะครับ งานทั้งหมดก็จะอยู่ในเว็บไซต์นะครับ ในเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์นี้นะครับ ซึ่งเว็บไซต์เนี้ยผมจะฝากไว้ใต้คลิปของคลิปชี้แจงนี้นะครับ ว่าจะเข้ามาในเว็บไซต์ยังไง ถ้ากดเว็บไซต์ผมจะเข้ามาแบบนี้นะครับ ส่วนของป .ห้า เนี่ยเข้าตรงป .ห้า นี่เลยนะครับ เข้าไปศึกษาศึกษาป .ห้า นะครับ ก็ให้เข้าตามสอบหน่วยที่เรายังไม่มีคะแนนนะครับ วงเล็บหน่วยที่เรายังไม่มีคะแนนเข้าสอบตามห้องนะครับ ส่วนงานเนี่ยจะรู้ได้ยังไงครับ ให้เช็คตามใบงานนี้ครับ จะเป็นงานทั้งหมดเลยที่ผมสรุปมาให้แล้ว นะครับ ส่วนใครขาดหน่วยไหนก็ให้ทำหน่วยนั้นนะครับ แล้วก็ส่งนะครับ ถ้าใบงานไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับ เอกสารประกอบการเรียนเรียนรู้ของหน่วยต่างๆ ก็จะมี แบบความรู้ให้ทำ คล้ายๆกับใบงานเลยครับ ได้นะครับ ไปเข้าไปดูแล้วเอาความรู้มาตอบได้นะครับ ใครที่ทำเสร็จแล้วครับ ครบแล้วรบกวนนะครับทำแบบประเมินรายวิชาให้หน่อยนะครับ ว่าอยากให้ปรับปรุงตรงไหนไหม อยากให้ทำอะไรเพิ่มนะครับ ใส่ไปเลยนะครับในนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะชี้แจงตามนี้นะครับ ส่วนเรื่องของ การส่งงานนะครับ การส่งงานนะครับ การส่งงานจะให้เข้าไปส่งในเว็บเท่านั้นนะครับ ในเว็บเท่านั้นแล้วนะร่วมของเทอมสองแล้ว เข้าไปส่งตามเว็บครับ กดเข้าไปในลิงก์ส่งงานอย่างเงี้ย แล้วก็ มันจะเป็นหน้าหน้าจอแบบนี้นะครับ ให้เขียนเลือกรายวิชา เราเรียนวิชาอะไรอยู่ห้องไหน ให้เลือกตามนั้นนะครับ แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลฝากไฟล์ส่งมาเลยนะครับ ตามนี้นะครับ อ่ะการเข้าดูคะแนนก็สามารถเข้าดูได้เลยนะครับ ให้พิมพ์ชื่อของตัวเองไปครับก็จะมันก็จะบอกนะครับ นะใครดีนะป ห้า ป ห้า อย่างเช่น อ่าชโน เนี่ยอย่างนี้นะครับ คะแนนทั้งหมดก็จะเต็มทั้งหมดอ่าห้าสิบคะแนนนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เอาคะแนนของพละมารวมนะครับ อันนี้ก็เป็นหน่วยของสุขศึกษาไปก่อนนะครับ การสอบถามปัญหาก็เหมือนเดิมนะครับ เข้าไปสามารถสอบถามปัญหาได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็การชี้แจงงานก็มีเท่านี้นะครับ ย้ำนะครับ อันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วสำหรับป ห้า ที่ผมตามนะครับ ก็ถ้าผู้ปกครองไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ สอบถามมาทางไลน์ ส่วนตัวได้นะครับ แล้วก็ ในเนี้ยถ้าผู้ปกครองดูจบจะรู้วิธีการเข้าสอบทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งไปตาม ในไลน์กลุ่มของห้องนะครับ ให้ครูประจำชั้นแชร์นะครับ ก็ขอจบการชี้แจงงานเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ